เฮ้ย ได้ไหม ได้ไหม โอ้ย อะไรอะ ปลาอะไรอะ ตัวเบ้อเร่อเลย
โอ้โห
ปลาแรด
ไม่ใช่ นี่ทุกคน ปลาอะไร โอ้โห <laughs> เยอะมากเลยทุกคน
สุดยอด
ก็ยังได้ไม่เยอะเนาะ
วันนี้ไม่ค่อยฟลุกเหมือนเมื่อวาน แต่ก็ยังได้ตัวใหญ่ โอ้โห
ดูทุกคน ฝ่ามือ
สุดยอด
สุดยอด
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ฮึบ
มันเห็นครับ
ทันไหม มาอีกแล้ว วันนี้ดูสิ จะหมานอีกไหมเนาะ ตัวหนึ่ง โห เมื่อกี้มาเป็นฝูง โอ้โห ก็ยังดี ก็ยังติด โอ้โห ลูกปลานิล แล้ว โอ้ เมื่อกี้มันขึ้นมาเป็นฝูงเลยใช่ไหม ไป หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ โอ้ ไม่มี